ครอบครัว ครูเตียง ครับ เอาละครับวันนี้ตอนเช้าๆบรรยากาศดีๆนะครับ วันนี้หมอเตียงจะมาพูดเกี่ยวกับ ภูมิสถานนะครับภพภูมินะครับให้ฟังนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า ถ้าใครไม่เชื่อเรื่อง บาปบุญมีจริง นรกสวรรค์มีจริง เป็นบุคคลที่อันตราย นะครับเป็นบุคคลที่อันตรายนะครับ ปัจจุบันนี้ เราอยู่ในภูมิสถานที่เป็นมนุษย์ในภพมนุษย์นะครับ คนเราเนี่ยนะครับตามหลักพุทธศาสนาตายแล้วเกิดนะครับ ตามกรรมตัวเองที่ที่กระทำเอาไว้ เพราะฉะนั้นครูเตียงจะต้องพูด จำเป็นที่สุดเลยจะต้องพูด ไหนใครไม่เชื่อว่านรกสวรรค์มีจริงบ้าง นะครับ อันตรายนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าโอกาสที่คนไม่เชื่อว่านรกสวรรค์มีจริงนั้น จะมีโอกาส ทำบาปทำความไม่ดีต่างๆเพราะไม่เชื่อว่านรกสวรรค์มีจริง ไม่เชื่อบุญไม่เชื่อกรรมไม่เชื่อบาปไม่เชื่อนรกสวรรค์มีจริง จะทำผิดจะทำอะไรก็ทำตามใจตัวเอง นะครับ เอาละนะครับ ปัจจุบันเราเป็นมนุษย์นะครับ ภพที่ต่ำกว่ามนุษย์ก็มีเดี๋ยวเอาไว้วันต่อไป ภพที่สูงกว่ามนุษย์ขึ้นมาอีกนะครับ เป็นภพของชั้นเทวดา ชั้นที่เทวดาอยู่นะครับเทวดามีกี่ชั้นครับเราชาวพุทธ เทวดามีกี่ชั้นเอ่ยไม่เอาชั้นพรหมนะ เออสวรรค์ชั้นเจ็ดก็มีเอาสวรรค์ชั้นไหนอีกให้เดาเอา มีหกชั้นก็มีครับเอา ชั้นชั้นที่เท่าไหร่สวรรค์สวรรค์ชั้นเก้าสวรรค์ชั้นเจ็ดชั้นสิบหกชั้นแปดชั้นสองชั้นสามว่าไปเรื่อยๆก็ถือเองอะไรนะ ชั้นชั้นสิบสอง ชั้นสี่เออสวรรค์ชั้นสี่ก็มีชั้นเก้าก็มีชั้นเจ็ดก็มีชั้นหกก็มีเอ้าเฉลยเฉลยฟังดีๆเด้อ <laughs> สวรรค์มีหกชั้น ภูมิสถานของเทวดาอยู่ ชั้นที่หนึ่งชั้นจาตูมมหาราชิกาจาตูมนะ ชั้นที่สองชั้นดาวดึงส์ ชั้นดาวดึงส์นี่เป็นชั้นของพระอินทร์อยู่ นะครับชั้นที่สามชั้นยามา เคยได้ยินไหมพระสยามเทวาธิราช เคยได้ยินไหมครับ เทวดาท่านนี้อยู่อยู่ชั้นนี้นะครับชั้นที่สี่ชั้นดุสิต ชั้นดุสิตเป็นชั้นของพุทธมารดาประทับอยู่ แม่พระพุทธเจ้าอยู่ชั้นดุสิตออกข้อสอบ เด็กหน่อยมห้ามหกออกข้อสอบพ่อพ่อ ลูกลูกคู่นะมาถาม แม่พระพุทธเจ้าอยู่ชั้นไหนพ่อ พ่ออุตส่าห์สอนธรรมะอย่างดีแทนที่จะตอบว่าชั้นดุสิตตอบสั้นดาวดึงเซ้ยเลย ลูกหมอผิดซ้ำ แม่พุทธมารดาของพุทธเจ้าประทับอยู่ชั้นที่สี่นะชั้นดุสิตนะ ต่อไปชั้นที่ห้า ชั้นนิมมานนรดี ชั้นที่หก ชั้นปรณีมิตวสวัสดี ส่วนสิทองได้หาสั้นหกสั้นก็ใส่เวลาบ่หน่อยเด้ พวกเราไปศึกษากันนะ ไปศึกษากันนะครับไปศึกษากัน สูงกว่าเทวดาขึ้นไปอีกเป็นชั้นพรหมพรหมมีสิบหกชั้น อรูปพรหมอีก เท่าไหร่ชั้นเดี๋ยวค่อยคุยกันในชั่วโมงต่อไปเอาวันนี้พอแค่นี้ก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณเตียงนะครับ มาให้เกร็ดความรู้ในเรื่องของ สวรรค์ใช่ไหมครับ บาป